คำสาบานก็ยังคงทำหน้าที่ของเขาอยู่เสมอไม่เคยหยุดพักเลยค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่กดข้ามโฆษณาเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะจำกันได้นะคะ ที่ผู้ชายคนหนึ่ง ในจังหวะนั้นเป็นจังหวะชีวิตที่ ใจแตกสลายหมดแล้วซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยวาดฝันเอาไว้ และที่พึ่งสุดท้ายที่อยากจะพิสูจน์ในสิ่งที่ตัวเองนั้นได้พูดได้เล่าออกไป ก็คือการสาบานค่ะ มันเหมือนกับคนเราพอถึงทางตันน่ะ พูดออกมาจากหัวใจเลย แล้วก็มันเหมือนเป็นการสแตมป์เป็นการประทับตราเป็นการการันตีว่าสิ่งที่ตัวเองพูดไปน่ะมันคือเรื่องจริงทั้งหมด และหนึ่งในนั้นก็คือการสาบานว่าถ้าเกิดสิ่งที่พูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงก็ขอให้ชีวิตเจริญขึ้นมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา แต่ถ้าเกิดว่าพูดไม่จริงก็ให้ตรงกันข้ามก็คือทำอะไรก็ไม่ขึ้นไม่ประสบความสำเร็จ แล้วเป็นไงคะ สิ่งที่มองไม่เห็นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริง และโดยเฉพาะการที่ ล้อเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเกิดคนนั้นไม่ใช่วาจาสิทธิ์จริงๆหรือเป็นคนที่ ไม่ใช่เป็นคนดีจริงๆผลของมันก็จะเกิดเช่นเดียวกันค่ะแต่บางครั้งมันก็ต้องใช้เวลาเพราะว่าเรื่องพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เราตาเปล่ามันมองไม่เห็นแต่กาลเวลามันก็อาจจะทำให้เราสามารถที่จะพิสูจน์ได้ค่ะถ้าเกิดว่า มีความอดทนในการรอและผู้ชายคนนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะ ระยะเวลา1ปีก็เห็นผลและยิ่งเข้าปีที่2ยิ่งเห็นผลมากยิ่งขึ้น เห็นไหมคะว่านอกจากการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วอ่ะเราจะเห็นเลยว่าคนที่เคยเป็นศัตรูคนที่เคยไม่ชอบคนที่เคยเกลียดชังด่าทอผู้ชายคนนี้ หลายๆคนเปลี่ยนใจและกลับมาสนับสนุนผู้ชายคนนี้นอกจากจะสนับสนุนอย่างเดียวไม่พอนะคะหลายๆคนไม่ว่าจะเพจก็ดีไม่ว่าจะเป็นครีเอเตอร์ต่างๆก็ดีหรือ FC ก็ดีนะคะนอกจากจะสนับสนุนแล้วยังมาเป็นเกราะป้องกันภัยยังมาเข้ามาปกป้องเข้ามาตอบโต้นะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้และคนดีก็จะมีพลังแม่เหล็กที่จะดูดนะคะ เรียกคนดีๆเข้ามาอยู่รอบกายดูดกัลยาณมิตรเข้ามาอยู่รอบกาย แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ คิดไม่ดี ไม่ว่าจะในการคิดร้ายอิจฉาริษยาหรือแม้กระทั่งที่ พูดไม่จริงแต่ชอบใช้ การสาบานก็ดีหรือการโทษคนอื่นก็ดีหรือการที่พยายามใส่ร้ายใส่ความคนอื่นก็ดีผลของมันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะแต่มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในทันตาเห็นแต่เราจะพิสูจน์ได้เลยค่ะว่าชีวิตของเขาเนี่ยก็จะตกต่ำลงเรื่อยๆ จากที่คนกัลยาณมิตรอยู่รอบกายวันหนึ่งก็จะกลายเป็นศัตรู เมื่อวานยังเป็นมิตรอยู่ดีๆแต่วันนี้กลับกลายเป็นศัตรูเราจะเห็นได้เลยค่ะว่าบทพิสูจน์น่ะ มัน ทันตาและมันก็ชัดเจนมากๆอีกคนนึงนะคะคือชีวิตแบบมีแต่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆมีแต่คนรักมีแต่คนเข้ามาสนับสนุนเข้ามาปกป้องงานก็มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนอกจากจะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นแล้วนะคะยังสามารถที่จะเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นได้มีงานมีเงินมีรายได้เป็นกอบเป็นกำอย่างน้องๆศิลปินใน วงโตเกียวมิวสิคพวกคุณเห็นไหมคะว่าแต่ละคนชีวิตดีขึ้นหลายๆคนมีรถมีรามีบ้านกันหลายๆคนสามารถที่จะได้ทำหน้าที่ของลูกที่ดีลูกกตัญญูได้เงินได้ทองมา เป็นกอบเป็นกำก็นำกลับไปให้กับพ่อแม่ไปซ่อมแซมบ้านบ้างล่ะเอาเงินไปให้พ่อแม่ได้ใช้บ้างล่ะ เห็นไหมคะว่าความดีเหล่านั้นแหละนะคะมันก็จะเป็น สะท้อนนะคะเป็นกระจกที่สะท้อนกลับมาหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เช่นเดียวกัน แกไม่ได้ทำโดยตรงแต่เป็นการทำทางอ้อมก็คือการให้โอกาสน้องๆศิลปินนะคะหรือทุกๆคนน่ะที่อยู่ในการปกครองของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ละคนสามารถที่จะได้ทำหน้าที่ลูกที่ดีผลดีนั้นมันก็ยิ่งกลับมาหาผู้ชายคนนี้มากขึ้น และการที่เขา เป็นคน จิตใจดีและก็เป็นคนที่พูดดีพูดจริง มีความจริงใจต่อคนอื่น มันก็ทำให้พลังความดีนี้แหละดึงดูดคนที่ดีๆเข้ามาอยู่รอบกายแต่ถ้าเกิดว่าคนที่คิดลบหรือว่าคิดไม่ดีไม่หวังดีต่อคนอื่นเราจะเห็นเลยค่ะว่าชีวิตของเขามันมีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรค หรือถ้าเกิดว่าคนที่ทำไม่ดีอย่างยกตัวอย่างอย่าง คนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีแต่ความรักความหวังดีความดีให้กับเขาความเมตตาให้กับเขาแต่คนนั้นมองไม่เห็นคุณค่านอกจากมองไม่เห็นคุณค่าแล้วยังคิดไม่ดียังจ้องที่จะทำร้ายหรือหักหลังคนดีๆผลมันจะเป็นกระจกที่สะท้อนไง คนนี้ก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา แต่อีกคนหนึ่งก็จะเป็นพลังลบที่จะเข้ามาหาชีวิตของเขา อีกคนหนึ่งชีวิตรุ่งเรืองกับอีกคนหนึ่งชีวิตอาจจะรุ่งริ่งก็ได้นะคะ อันนี้พูดหมายถึงว่าคนที่ คิดไม่ดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซึ่งจะเป็นใครก็ได้ ไม่ได้ระบุเจาะจง พูดถึงคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดี อย่าล้อเล่นกับสิ่งที่มองไม่เห็น โดยเฉพาะไอ้การที่ไปท้าให้สาบานไปเรียกให้สาบานกัน ถ้าเกิดว่า อยากจะพิสูจน์ เธอก็มาจุดธูปสาบานสิว่าสิ่งที่เธอพูดน่ะเป็นเรื่องจริง อย่าล้อเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าล้อเล่นกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ มันอาจจะพิสูจน์ไม่ได้ด้วยลายลักษณ์อักษร อาจจะเอาไปขึ้นศาลยุติธรรมไม่ได้ เพราะว่าศาลยุติธรรมเขาจะดูเรื่องหลักฐานเรื่องเอกสารเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดว่านะคะ การที่ไปจุดธูปสาบานอันนี้ก็จะใช้ศาลพระภูมิได้ แต่อย่าไปดูถูกนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมีอยู่จริงแน่นอน แต่คน ถ้าเกิดใช้พร่ำเพรื่อ คือคนที่สาบานพร่ำเพรื่อ มันจะไม่ได้เกิดผล แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้เคยคิดที่อยากจะสาบาน แต่ถ้าเกิดว่านั่นมันเป็นทางออกสุดท้ายจริงๆ และมันมาจากเบื้องลึกของความรู้สึกที่มันอยู่ลึกลงไป แล้วมันเจอกับสถานการณ์ที่มันเหมือนทางตัน และมันเหมือนกับเฮือกสุดท้ายของลมหายใจ สิ่งที่เขาพูดออกไป ถ้าเกิดว่านั่นมันคือความจริง มันก็จะเกิดผล ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เขาพูดมันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม มันก็จะเกิดผลเช่นเดียวกันค่ะ และผู้ชายคนนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นเลยค่ะว่าสิ่งที่เขาพูดและสาบานในวันนั้น มันเกิดผลจริงๆ เอาละค่ะ อย่าล้อเล่นกับคำสาบาน ถึงแม้ว่ามันจะพิสูจน์ไม่ได้ด้วยลายลักษณ์อักษร แต่ไม่แน่นะคะ สิ่งที่เรามองไม่เห็น มันก็อาจจะมีอยู่จริง ถ้าเกิดว่าคุณไม่บริสุทธิ์ในเรื่องของจิตใจจริงๆ อย่าท้าให้ใครมาจุดธูปสาบานเป็นอันขาด เพราะว่าผลของมันบางครั้งคุณเองก็อาจจะรับไม่ทันก็ได้นะคะ เจอกันใหม่ในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ